เรื่องนี้ไปดูการขี่มอเตอร์ไซค์ที่เล็กๆไม่แต่ใหญ่มาก
ชื่อสมยศบุญสกุลจากกรุงเทพมหานคร มอไซค์กับตำรวจ ตำรวจเขาลงจากรถมาแล้วก็เดินมาหามอไซค์
เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ตำรวจเรียกมอเตอร์ไซคันนี้ให้จอดครับเพราะว่าขับย้อนศรมาแถมไม่สวมหมวกกันน็อกอีกแหม แต่ว่าเจ้าตัวนี่ขัดขืนครับแกขัดขืนไม่พอยังจะขับย้อนศรหนีไปต่อหน้าต่อตาตำรวจอีกเฮ้ยมันช่างกล้านั่นเนี่ย ดู เอาเอาเฮ้ยมันหนีไปได้จริงๆด้วยโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยเฮ้ย โอ๊ยตายแล้วตายแล้วชนอีกคันหนึ่ง ตวงมันก็เจ็บแต่คันข้างหน้าหัวฟาดพื้นสลบไปแล้วตำรวจทำอะไรไม่ถูกครับทางนี้ก็ต้องจับทางนี้ก็ต้องช่วยแล้วทางนี้จะหนีไหมเนี่ยโอ้ผมไม่หนีหรอกครับแล้วแกจะทำอะไร ขอพักสักแป๊บหนึ่งครับเพราะทั้งตกใจทั้งเจ็บตัวอะไรวะหนีแค่นี้ทำไมเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ จะไม่ให้ใหญ่ได้ยังไงก็แกหนีย้อนศรกลางถนนอย่างเงี้ยใครจะไปรู้ตัวก็เลยต้องบวกกันแบบนี้ล่ะครับ เนี่ยตำรวจจับมันหนีครับมันหนีออกมาแล้วก็ชนชน โอ้โห น่าสงสารคนที่ชนครับไม่รู้อีโหน่อีเหน่ต้องเจ็บตัวแต่ตำรวจก็น่าสงสารครับจะจับก็อยากจับแต่คนเจ็บต่อหน้าก็ต้องไปช่วยครับโอ้ยเพราะแกคนเดียวถ้าแกไม่บ้าหนีตำรวจกลางถนนอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นอย่างนี้ โอ้ยโอ้ย ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
มอไซค์ทำท่าจะจอด แล้วอยู่ดีเขาหักหัวมาเลยหนีตำรวจมา มอไซค์คันก็ ชนเข้าไป มอไซค์ที่วิ่งตกทางตรงมาก็มีบาดเจ็บเล็กน้อยครับ
พี่รู้แล้วนะขี่ย้อนศรไม่ดีแต่อย่างพี่ไม่ขี่ดีกว่าเยอะผมว่า
ขอขอบคุณคุณสมยศบุญสกุลกรุงเทพมหานครเรื่องย้อนศรเจอตำรวจ